สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายกิจการหอพัก ทำเลตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 8 กิโลค่ะ ทำเลใกล้บิ๊กซีดอนจั่น มงฟอร์ต กาวิละนะคะ ใกล้สถานีรถไฟ เป็นหอพักรีโนเวทใหม่ค่ะ ปัจจุบันผู้เช่าเต็มทุกห้องนะคะ เป็นห้องแอร์ทุกห้องค่ะ มีทั้งหมด 40 ห้องนะคะ เป็นอาคาร 3 ชั้น ปัจจุบันรายได้นะคะ ประมาณ 110,000 บาทต่อเดือนค่ะ อยู่ 8% นะคะ สร้างบนเนื้อที่โฉนดทั้งหมด 148 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ เป็นถนนลาดยางค่ะ เป็นกิจการที่แนะนำเลยนะคะ หอนี้สามารถเก็บเข้ามาบริหารต่อ สามารถเก็บค่าเช่าต่อได้เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจนักลงทุนนะคะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ